พี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพมาตอนนี้ก็โอ้ฝนตกพี่น้องเลยตกดินทั้งฝนตกทั้งแดดพี่น้องเลยเอ้าตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเซโปนี่เลยเนาะพี่น้องเลยเดินทางมาตามคนเนาะพี่น้องเลยมาบัานนี้ก็ทางบ้านลงมาลงท้ายก็เตรียมโต๊ะเตรียมตั้งเตรียมเต้นแล้วเนาะพี่น้องเลย กะว่าชีไ่ได้ขึ้นมากพี่น้องกับพอดีวา่าจะได้ทางมูผักบวบุญชื่อโตเนาะพี่น้องเลยก็ได้ขึ้นมากเนาะพี่น้องพอผู้เห็ดช่างได้ทางน้ะเนาะเอาอันอ้อมนองป่าแล้วได้พี่น้องเอ้ยนะ่ะเนาะยันป่าไป ไปลองนะเนก่อนเดินก็กับทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องพี่ซีเบสุกุสูคนเะนาะควรชูในต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับกับสูซองอะไรคือเก้าเนาะพี่น้องโอ้หนองปลาเราแปนคักเลยบหมนนี้เนานะแปเนเติดอยู่พี่น้องเลยอ่าอ่าทุกพี่นอนะ้อ,อ,นองแนขะ่ง มาพร้อมผ้าพร้อมคนพี่น้องเลยไหนลงมานี่คือเก้านี่เนาะใช้น้องออยไม่ได้มาบอกเขาบ้านเลย ไปแล้วบ่เปี่ยบมัดชงเสื้อกเปลี่ยนเมื่อเปลี่ยนชงเสื้อดอยดอยโดยอ้อเนาะมือเลยดอยตกบัดมือได้บ่มื่อนี่นาะประมาณยึดสบงยึดดอยดอยรถเมื่อนี่เขามาจอดทอดหม่องพี่เลยเมื่อนี่เนาะพี่น้องโดย

มาเชมิตู่อ้าวโบแมนเนาะน้องน้ำโอ้โบแมนโบแมนมิตู่โบแมนมิตู่น้องน้ำเนาะโอ้กูจะว่าผ่าเคียนหัวแท้โอ้ผ่าแพรเคียนหงเคียนหัวนะคิดว่ามิตู่เนาะผลต๊อกเนาะ มาได้ขึ้นาขึห้ขึ้นละขึ้นมาโยอเก็บเก็บเก็บเบียกเก็บงานอยู่พุ่นแล้วล่ะกเก็บพ่นแล้วละขึ้นมาพี่ต่ออ่าไปขึ้นเบาตูนบาบุญสามคนอยขึ้นมามากับฝนตกช่ำเลยโอ้คือแปลหูแปลตาแทบมานี่ เป็ดย่างมาฮะฮะตุโอ้ยโอ้โคือแปลกแท้เฮ็ดยังมาหนิเออเอาออกมึงดูฮะโอ้ยเตมุกขี้ไล่ทมมุขี้ไล่ทักบ่นะมันแปลกๆนะชงผมนี่ไปตัดผมมาใหม่บ่ด้วยเ เดี๋ดใช้อยู่ในน้องปานนอแล้วก็แม่เงนอเงี้น้องก็แม่โดนจ่ออ่ะอืมไม่ไม่ไปเบิ่งน้องปาก็มาไปยืมเนี่ยกระจกเบิรงน้องปาก็อนนีเเียมองทางไทไปเบิ่งน้องปลากันอืม หมื่น,นเด้นนี่จะเลาะเบิกน่องปลาก่อนจังหน่อยนึงหยุดหยุดโอ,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 อ้ขี่ต้มขี่ต้มโอ้ม,มาวันนี้แปลนคัะกันนี้น่องปลา,าแล้วนี่เนาะ เห็ดคักอรีนี่เนาะเอาเย็ยบเย็ยบเย็ยบเอ่อเถอะผู้เมนออกเบิรระบบปลานะพ่อ,อ คนตกหน่อยเดียวกลดหมดเลยแถวนี้เนาะใครรอกหลายคนชอยกันตึ๊บโมแมนไ,ไป,นไป,ปบิดแลวบองีโมไปบอเอ,อ ปล่อยปล่อยปลาอยังนี่ทั้งทั้งว่าจันเพิ่นชื่อปลาอยังมาให้นี่นะปลาหัวใหญ่ปลาปากปลาป่าเดี๋ยวกับปลากินหญ้าปลากินหญ้าปลาหัวใหญ่ใหญ่เห็นบ่ปลาขาวมันบ่ดูมีดูมีปลาบ่นอือเอาปลาหัวใหญ่หัวโปโปปลาเก็ดแหลบบ่เพิ่นชื่อมาให้จักโตนี่จักมีจักกัน สิบหกทงโอ้ตกอยู่พันพันก็โตแล้วเนาะอืมดอยดอยตกได้หึงแล้วว่าผลนี่นะโอ้ห้าได้เครื่องต้นหญ้าแปนมาเลยเนาะแถวนี้เนาะ,ะคนแถวนี้จะไปเข่าของน้ำทางไหนฉับอันนี้จะตัดแปนมาเลย <c oughs> เข่าวงน้าไม่ได้แล้ววันนี้เนาะเข่าวชวนมั่นเพร่ะนจะง่ายเนาะไปใช้พูยให้เด้หัวน้ามองมังไอปากเป่งอยู่ทั้งนั่นเนาะปากเป่งให้น้าเองจิกกระคาเด้อปามันหมุนไปได้เลย อันนี้เนี่ยเป็นเป็นนองของเจ้าเองบ่เออเหน่อยเหนื่อยอ๊เราเสียคุดเป็นร่องไดเสียอานี่ลงนี่บ่โอ้จะเย็นเยตกน้ามลเลิกเลิกบ่นองนี่ ท่วมเนี่ยท่วมว่วหัวมองกลางนี่นะโอ้ตื่นเลยขั้นช่วงหน้าแรงนี่บกบ่โอ้แสดงว่าอยู่กุ้มปีได้นี่เนาะปีเนี่ยปีเจ้ากับป่อยอยู่ว่าป่านี่ป่อยป่อยทุกปีได้ป่อด้วยเด้อโอ้ใช่เลย ปีนี่ลายปีนี้เนาะดูแลหักสาวเด้อได้กี่ปีนีมสกินปีนีย่านแต่อันขั้นน้องขาดแต่มันสิไปและเเลยเอาเอาสาวสะเพกมาทั้งนี่บอกสบายดีเด้อสเด้อโอ้ไปทั้งนีเนาะมน้เพิ่งต้องไปทงนีพี่้มาจะใช้น่ะ มาแต่บันดงไปเบีเยบบ<ม>่อืมน่าเอาซะเข่าก้อนควาบานิพนธ์ไมมอีกแล้วไปใช่ไหมไปใช่ฮะ ไปูเขบอกเพื่อนบ่ไปดนยู่บ่เจ้าสิไปดนบ่เไปกรบอกกันจังหน่อยมาเด้ออ่าห้ไปยกเอาของในหลังรถนี่อ่เดยวกบรดฮะพี่้องเลยเออ

พักกันนี้ชงผมจะนี่กันเียงมวยอกี่บอไนปลององขาไปทั้งนองไม้นองท้ายเหม่อนกันคำมืดเลเนาะจบมืดเนี่นองปลาพ่นกวางคักกันนองันี่เรื่องปลาหง่คักแล้วพี่น้องเลยแบบว่ามันมีหม่งเลนหม่งเที่ยวมันมีหม่งพักหม่งเศร้าเนาะ เลี้ยงปลานี่กะใหญว่ไวพี่น้องเลยแป๊บเดียวก็ใหญ่โอ้ตกกิีตกอีกล้วอึ๊บไัดพี่น้องโอ้ ไปใช่นะเออบบได้ไปใช่บอสบายดีเด้อฮะบาวโล่าวล่เอาคืมาชมเนนี่เด้บาทนี่โดยบาจะบวเลหรือบาวรีนี่ออผมมีเงินห่หอมาแต่เก่าคือมชมเนี่นี่มี มีอย่างมาจักอันนี้บอบ่มีบ่อมีอย่าบ้าอย่าบ้ามีมีแนวแลยอันนี้บ่อโลบออโลแต่ว่าล่อมื่อนี่เนาะแม่นใส่เสื้อกแล้วล่ออ้าเกชระชงตัวเก้าเชือกเสื้อตัวเก้าบ่แม่นนะนี่มีแนวนะนี่เนี่ยคือเปียกเปียกครแค่นี้ล้มล้มล้มกี่นี่เออ เพิ่นคุดไปเห็นยังอันนี่นะคุดว่าจีหนึ่งเข้าหนึ่งขา่ามันเปียกแบบน,นี้เน,ะนาะเล่นชี่หนึ่งข้าวไว้ตอนตอนนี้เลยบ่หนึ่งตอนเช้าก็าไม่ได้บ่ย่นยันหมดทันโอ,หนอ้หนึ่งจักชอบเลยหนึ่งแนวไปจักชอบเลยยังบม่ได้นึ่งเขา่าเลยมันเปียกเออ คือประธานนึ่งเมื่ออื่นเช่าตื่นก็แตตีสามทนและเมืออื่นานคนอื่นกินบไดเลยบานเมื่ออื่นไงงานวด้กินมาได้ใช่มองเพื่อนเฮ็ดยูเฮ็ดกินเพื่อนเห็ดยูหม่องไหนบัดเฮ็ดยูเทิงฮะเลยเ็ มดเปียกคุณในใครนียตลาดก็หมดเปียกหเลยเนาะเข่าหมดเลยพี่น้องเลยมบ้ามือใหญเนี่ยูฮูที่แรกลาว่าว่าชิขึนมาประทันแล้วแต่ว่าพอดีเก็บงานแล้วก็เลยขึ้นมาันีทอดด้ลาบ้าเนล่าหืใช่ลาบ้าหาชิลงไปได้มือชองมือนึงเน่ยททอดอ่าโดยโดย เห็นคือเก่าและมาคือเก่าอะวรดอยกอกันคือเก่าอะไรสิไปใช้อยู่ร่วมกันคือเก่านี่แหละดอยมาเินงานดอยมาแปลกๆเลยจังมือนี้มาแปลกดีมือนี้ เดินยูแล้วโดอยอือ้๋อเอาไปเอามาพ่อมองใบพื้นบ่อนน่นะเอ้ <c oughs> เอาเนี่ย <c oughs> ปก หนึ่งเข่าหนึ่งน้าไม่ยานี่เลยนี่เนาะอ่ะไปมาเลยก็หาน่ะไอ้ม่มาแม่ผีแม่มาเอานี่นะมาอาพี่ก็ได้มหอ่ะอ่พี่ พอดีนั่นซื้อเตียงมาให้อมีตะบ่หม่องนั่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะมีเนาะอ่าพอดีเลยนี่ไปนั่งเฮ็ดกินนี่อ่าผมเละเกี่ยวไปพูดแล้วนี่เนาะอ่าะหรอผมเละเกี่ยวไปพูดแล้วได้ได้ยินรึเปล่ đi đã khỏi những Nên vô rồi à. rồi mà mà chôm luôn chôm luôn nè men lại nè à là cái... khỏi đó khỏi đó à này vào đứng đó có đến nát đó à à ba thấy kia về này kia mà phi เดอเด้อคอยเด้อคอยเด้อนักา่าไปข้างในบาทนี่มา่ไปขางในบาทไปมงนี่ก็ได้ไปงนีไปลงไปปูตั้งหัวไปเลยเนาะอ่า khó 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 tám tám ô của cuối nó hát đấy lộp lơ đồm lơ mơn nhá ồ rồi ồ anh phim ngàn thì đăng rồi nó bài đi đó rồi rồi nào tiệng mà thằng Thăng nông mai hơn

bắt khăn cái ngam ai nàng đẹp đẹp này giờ mưa lụp lại đó bắt đấy ngam bỏ đâu nhọn khỏi ít lại má bẻ cái gì đây chồng mình kia thì à, nhọn khỏi khỏi luôn má khỏi lò và Sữa cả ngam sủng cả ngam sủng tổ cao khỏi ní เอาเอามาเดิมาพี่กันมาอาหารเด้อนน้ำ้ะมันเมื่แล้วพี่น้องเลยไอดบพี่ร้องเลยม่นี่ราเอาสื้อเตียงมาให้เยอะ เพียงนีกับบบเมนเงินของระบาดอกเป็นเนงินทั้งผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางสังเวยเงินทั้ง <c oughs> พลุกเพิ่นนั่นแหละเนาะผู้ที่ให้ซื้อสาชื่อมอนมาให้ทั้งนอง้องนั่นแหละเด้อโดยทางทั้งอะไรที่เพียงนั่นแหละเนาะเหลือจากซื้อไอ้สาชื่อมอนมนั่นแหละเนาะนี้ชาว่าอยางให้ทั้งน้องไม้นั้งทายขอบคุญขอบคุณทางพลุกเพล่นเ,เด้อ ขัใจเดิมควาคาใจดทอไีทางเบาเบาไล่หึงแ่งดาบนด้วยให้สภาขึกแหงไปช่ใดมีไปโศกดีไห้ยังยืนนอนในมื้ดื่ในแฟนานเทปะได้ครไัมีับใจเดอมรวมทมานทครทุกคนควาใจดีเด้อทางเบาไล่หงแท่งขับใเดอง

ขอบใจทั้งอ่าดีใจดีอ่าทุกฝายที่มอบในในครอบัวเอาทางอาเกณฑ์อ่าที่มีแห่งเด้อขอบคุณมากทุกฝ่ายอ่าทางอ่าสื่อขนับสื่อที่ครอบครัวเฮางให้รับด้วยอ่านได้ยินมื้ตื่นมาได้มีใจในล้านปนเก็บจะได้ผมกัยาสมีทางหน้าสินใดทางมีรวยสิงนั้นอ่ามาง ไม่จเจริญพืองไม่พัฒนาจึงใดกอโดยธรรมชานครับภาพเศรีมันเมื่อยเน้องน้อนทำมันเมื่อยเน้ะเอาทงอะไรกับในน er ้ำตางหน่าเน้ทเศรเฐีนั่นบอโดยง่ายบอโดยได้เยอะได้เยอะคร้าได้ได้เยอะใทำทำะไรกับในน้ำตางหนาที่เป็นชานบุญให้ทั้ง พอลุงใหญ่ใจดีอยู่ทางทางไทยเนานะต,ต้องขอบุญขอบคุณท,นะนะทั้งพอลุงหลายเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้ทางำอะไรเป็นสภานบุญให้เนาะทางำอะไรกันพันยามเพ็ญให้ดีที่สุกท่านที่เรียได้เนาะขอบุญขอบคุณเลยได้ขอให้พอลุงดี่ให้ก้นเย็บขอให้ได้ข้อมไถ่ขึ้นเลยนะนะป่ายธนาสิ่งใดกับขอให้ได้สมความมุ่งมั่นตังปักธนาเนาะอบาเช็ดธุรกิจการงานอย่างกับขอให้เยี่ยงฝังๆดำดำไปด,ด้วย ตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะเลยที่สําคัญก็คือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครอบครอบครัวตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะครับโอเคชาวน้อพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งบัวลาน้องไม้น้องทชายแล้วก็ทั้งไอไออย่างไรชื่อชื่นไอฮักเนาะได้ร่ำลาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุพี่น้องทุกท่านที่มาทส่งงานส้ม สำหรับคลิปนี้ลำลาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีไปเดินทางในปลอดภัยเด้อเด้อเช่เฮ้ยออกได้ปะออกได้บ่ฮะติดบ่เรียบร้อยเลยเหียบร้อยพี่นองง้องเลยเฮ้ยเนาะใชว่าสิครับครับถอวไปเออ หยิบ้อยเลยพี่น้องหน้าก้อนด้วยดูเลยเดบครบ

เหวเห็ er> นอไรมามาหยดน้ยดเยบิดพุ๊คันนี่เห็นอะไไปเดือวโอ้เสียงโอ้ต้องเอาแบบนี้วะน้องน้ำน้ำโอ้าเอาแบบนี้หรอะ <mile cuckoo> mà phải rồi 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 đây gì đó rồi quá bình môn như đi ma ma mà thằng lơi thằng lên

เรียบร้อยพี่น้องเลยว้าวเริ่มเริ่เรียบร้อยพี่น้องเร็วีเงียบร้อยเป็นไหนจบจบบริบูรณ์แม่นจับจับกบจับกบกบลายอ่าๆโอเคสินะพี่น้องเลยไปขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเลย พบเจอกันเมื่ออื่นเช่าพี่น้องเลยสำหรับลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบ,บายดีน้องน้ำไปโอ้ผมงามเนาะไาน้อ,นองน้ำกับพ่อน้องน้ำหน่เนาะหมดเลยหมด,ดเลยความงามแบบน,นี้ผมเฮ็ดมาไม่ไม่ไม่แต่คิดินบาทนี่ไปพี่นออ้นองเลยเไปพี่น้องเลย